ปอกข่าอ่อนนะคะ ไปจิ้มมาจากบ้านสวน ข่ากำลังเริ่มออก คุณยายไปจิ้มมานะคะ ดูคุณยายตั้งใจปอกข่ามากเลย ปาดข้าง ปาดข้างสองข้างนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็ปอกนะคะ หัก หักจ้อย ข่าคุณยายปอก นี่นะคะ ข่าอ่อน เป็นตาแซ่บ หน่ออวบๆ อ้วนๆ นะคะ ข่าป่านะคะ ยาว ยาว ยาวสุดนะเนี่ย นี่ยาวสุดละ ขาวๆ อันนี้แดงๆ นี่ยังไม่โต มีลูกค้าสั่งนะคะ คุณยายก็ไปจิ้มมาให้ ขายได้วันละ 100 กว่าบาทนะคะ ข่าคุณยาย นี่นะคะ ตัดแล้วก็ปอก <laughs> ผมยังทรงเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ทรงเข้าป่า จิ้มข่ามา ชึบ นี่นะคะ นี่ดูวิธีปอกข่านะคะ นี่เลย เนี่ย เสร็จแล้ว แป๊บเดียว ตัดหัวปุ๊บ แล้วก็ปาดข้าง แล้วก็ปาดข้างสองข้างนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็ปอกเลย นี่ เสร็จแล้ว เร็วมาก ชึบ ปึ๊บ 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 ปอกนะคะ นี่ปอกแล้ว ปอกอีก เสร็จแล้ว โอ้ ปอกเร็วมากเลย ชึบ ชึบ นี่นะคะ นี่แกะเลย ชึบ เสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้ว ชึบ เสียงนกกระจอก นกกระจอกเกาะอยู่หลังคาบ้าน ชึบ แกะเลยนะคะ อันนี้ยาวแล้ว นี่ ชึบ โอ้ หน่อนี้ยาวมาก ชึบ ชวับ ถ้ามันยาวแล้วมันจะขาวนะคะ ถ้ามันสั้นมันจะแดงๆ เพราะว่าใบมันยังไม่ออก เนี่ย อันเนี้ยอร่อย สั้นๆ แดงๆ แบบเนี้ย